ก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับพลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไรโอ้ผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรโอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกไม่จะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีกร้อยกว่าคนสองร้อยสามร้อยคนนะครับ
แตกแยก เพราะ ไม่อะไรนะ
ว่าไงมีอะไร
ยิ้มโชว์หน่อย
ไม่มีแล้วนะ
มี
อย่าไปว่าผมเซ็งเซิงอะไรผมไม่เซ็งหรอกนะครับผมไม่มีอะไรเซ็งหรอกผมก็ตื่นเต้นอยู่อยู่ทุกวันเนี่ยอย่าไปเซ็งอะไรคุณเซ็งอะไรคุณ
ค่ะ ไม่เครียดไม่เซ็ง มีเซ็งมี
มาว่าผมเองอะครับ
มีเครียดอะไรไหมไม่เครียด
ไม่มีเครียดนะครับผมไม่เครียดอะไรเลย
คือ
เราถามก็ถามว่าดูดิ
เรื่องพรรค ท่านคะเรื่อง
ถามว่าดูดิ
ไม่นะสสเราโดนดูดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครียดอะไรนะฮะ
ไม่มี ไม่ก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับ
นะดูดก็คือว่า นายกดูดไปลุงป้อมจะดูดกลับไหมฮะ
เออไม่ผมไม่ดูแล้วผมก็ดูใครดูก็ ผมจะไปดูใครมา
อ๋อก็เห็นพลังประชารัฐไปอยู่กับพรรคพลเอกประยุทธ์
อ๋อเขาเขาไปก็พักเดียวกันนี่แหละครับนะครับไม่เป็นไรหรอกครับ
ค่ะ อ่าพูดได้ไหมคะว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพันธมิตรกัน
โอ้ ก็มันก็ พลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยนะ
อ่า
ก็ไม่มีอะไรผมก็ ก็ท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาเลยครับ
แยกแยกกันไม่ใช่ว่าขัดแย้งแตกแยก
โอ้ผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วจะมาขัดแย้งกันคุณถามเลย
เพราะ แต่ แต่แนวทาง
คุณถามทุกวันเลยนะ
ไม่แต่มันอันนี้วันนี้เป็นความชัดเจน
แสดงแสดงว่า แสดงว่าครั้งนี้
ประชาชนรับทราบด้วยนะครับว่าผมไม่ได้มีความขัดแย้งนี่ผู้สื่อข่าวถามเองนะครับ
ค่ะไม่เพราะว่า
ว่าให้ผมขัดแย้งผมว่าผมผมขัดแย้งใครผมไม่ขัดแย้งผมไม่ขัดแย้งกับคุณด้วย
ไม่ท่านท่านพูดดี
ไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นนะครับ
ดีค่ะวันนี้ลุงป้อมพูดให้ชัดเจนว่าการที่ท่านนายกแยกพรรคไปเนี่ยคือเป็นแนวทางแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกเอง
อ่า อ่า
นะครับว่าเป็นแนวทางอะไรไม่รู้ก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าท่านจะไป
ไม่ไม่น้อยใจไม่อะไรนะ
โอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกไม่จะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีกร้อยกว่าคน
โอ้
สองร้อยสามร้อยคนนะครับ
อ่า
ที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกัน
อืม
พรรคนี้จะต้องเป็นพรรคที่เป็นเป็นหลักให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับ
พลังประชารัฐจะไม่แบบ
อ่า ไม่มีเกี่ยวแล้วครับมีคุณว่าเองนะครับคุณว่าเองมี
อ่า หลายคนส่วนใหญ่
มีคุณวาสนานะว่าเองทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยอย่าอย่าออกชื่ออย่าออกชื่ออย่าออกชื่อ
แสดงว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าพลเอกประยุทธ์จะไปรวมไทยสร้างชาติแน่นอนนะคะท่าน
ก็ไม่ไม่ทราบไม่อันนี้ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ดู
แล้ว แล้วถึงเวลาต้องเช็คชื่อสสไหมคะ
อ่า
แสดงว่าตอนนี้
ดีแล้วที่พูดให้ชัดเจน
สองพรรคนี้ร่วมกันสี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมกันทีผมต่างคนต่างอยู่นะครับ
ก็คือที่บอกว่าเป็นพรรคเดียวกันก็คือพรรคพี่พรรคน้อง
ก็ก็พรรคเขารู้จักกันก็ก็พรรคเดียวกันเนอะ
พรรคพี่พรรคน้อง อ่าอ่าวนซ้ายวนซ้ายไป
ขอบคุณครับ
อะไร